มันวนมาเป็นฉันมาโดยตลอดได้ยังไง มันวนมาเป็นหนูได้ยังไงอะ คุยกับลูกสาวสนุกคิกคัก รถชนมีทีเดียวซึมเป็นส้วมเลย <laughs> ส้วมซึมหมอ ดีสอนดีสอนมันเยอะๆมันบื้อเดี๋ยวลูกสอนพ่อเนี่ยนะ ซึมเป็นส้วมหนูชอบคำนี้ซึมเป็นส้วม เอ้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูกดลงรถทำไม เอ๊ ซึมเป็นส้วมแล้วกูกดลงรถแล้วกูโรคอะไรเดี๋ยวก่อน เจ็บเลย โอ้ย ช่วงนี้ซอสคือความสุขของแดด พอไม่มีซอสซึมเป็นส้วม <laughs> ชอบคำว่าซึมเป็นส้วมอ่ะพี่หนูขอใช้ได้ปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูตั้งชื่อช่องเลย ไอซอสไม่อยู่เดี๋ยวซึมเป็นส้วมนี่ อุ๊ยขอบคุณซับค่ะ
ไปพารถกัน
กูยังชอบ กูยังชอบ กูยัง
อะไรอะ โอ๊ย
มึงขับเองไม่ใช่เหรอวะ
ก็ทำให้เราน่าสนุกที่ขอบคุณพี่เนท
มา
ซึ่งเป็นสุขมาจากใจนะ
พ่อกับลูกเนาะ
เอามอไซค์ไปด้วย
เอาคุณมาส่งไปด้วยอ่ะ
จะเอาไปยังไงล่ะขอบ
บีขับเลย แล้วคอกูเป็นไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมคอพี่เป็นอย่างงี้วะ
พี่โจ
ต้องเสือหมอบเหรอ มันต้องเสือหมอบ
ลังคดนะ
เออนั่นดิโคตรคดเลยอ่ะจริงดูดิ
เอาจาก
พี่เอารถไปเก็บก่อน
อ่ะ ไป แป๊บนะจ๊ะ
รอก่อนนะไปตุ๊กตาของพี่ไปก่อน พี่ไปพารถก่อนนะซอสเดี๋ยวเอาไปพารถก่อน
โรงพยาบาลเรากลับบ้านทั้งคู่ถ้าจำไม่ผิด ใจรักเคยว่าหาเดทว่าซึมเป็นซ่วม ออกจากคุกมาก็ตุยจริง ฉันเครียดมาโดยตลอดแก ฉันเครียดมาโดยตลอดเรียบร้อย ยังไงก็เรียบร้อยมาแน่ๆ อะไรกันครับเนี่ยชีวิตไม่เคยห่างจากโรงงานได้เลยสักครั้ง เอา
เอาแล้วมอไซค์อ่ะ
ตรงที่พาวให้เขาไปเอา
เอ้า
เนี่ยเดี๋ยวขับไปพาพี่ไปไง
อ่าฮะ
แค่ขับมาให้หลานแล้วเดี๋ยวหนูจะไปร้านเสื้อผ้านอกเมือง
โอเค
อ๋อช่วยน้องหนูด้วยค่ะ
หมอครับ
น้องชายหนูประสบอุบัติเหตุค่ะรถมอเตอร์ไซค์ล้มเมื่อตะกี้คุณหมอช่วยด้วยค่ะ
ในวอร์ดเลยครับในวอร์ดในวอร์ดเลยครับ ในวอร์ดเลยครับ
โอ้โหคุณหมอ มาเย็นหน้าโรงพยาบาลคุณหมอต้องอุ้มไปแล้วหรือเปล่า อุ้มไม่ได้คุณหมอ
เออว่ะอูไม่ได้ โทษทีครับคุณหมอ อุ้ยโทษครับโทษครับ
ถ้าเดียนเห็นใจรัก กับบีลีฟตอนนี้นะกำลังหวานกันเลยใช่หรอ
เขาก็จะผิด
อ้าวเขาชื่อบีลีฟเหรอ
ไว้เจอกันครับพี่พี่สวัสดีครับ
เจอกันค่ะ
เออ
ไว้เจอกันฮะ
เออ
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
หน้าโรงพยาบาล
อ๋อหน้าโรงพยาบาล
คนไข้มีแกงไหมคะ
ครับ
ให้มีแก๊งไหมครับ นี่ครับ
ว่าไงครับ
มีแก๊งไหมครับ
บีลีฟใครใหญ่
ทำไม
โตแต่งงานกับดาดิเอาเหรอดีชั่วรู้หมดแต่บทเป็นคำคอจาคบ
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ซอส
ไม่รู้นะหนูต้อง มัวแต่มัดผมใหม่นะผมปิว
ไปแล้วคุณหัวหน้าเจอกันพรุ่งนี้นะ
เออไปไปจริงๆนะไม่ใช่กลับมาอีกนะ
บ๊ายบาย เออเดี๋ยวแอบเดี๋ยว <laughs> เกิดรู้ดีว่ะ
เดี๋ยวสักพักก็ไปเอ็มจีกูอีกอะ
อ่าอันนั้นเป็นเรื่องปกติ ไปละเจอกันบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
เจอกันครูซ
บ๊ายบายบ๊ายบายแต่ถ้าเห็นคือชื่อขึ้นก็ไม่ต้องตกใจนะ
บ๊ายบาย